นี่ทีนี้มาดูนี่ดีกว่า
อันเนี้ยนั่งจริง
ผมว่าหลายคนไม่รู้ หลายคนอาจจะไม่ไม่ได้ไปดูลีกเอิง
ค่ะ
เอ็มบัปเป้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมโดน drop คือเป็นตัวสำรองเนี่ย
ค่ะ
เป็นไปได้นะ
อือหือ
และที่เป็นไปได้มากกว่านั้นคือโดนมาสามเกมใน
ในรอบเดือน
รอบ หนึ่งเดือนอ่ะ
ใช่
โอ้โหแมตช์ล่าสุดนี่เอ่อปารีส แซงต์-แชร์กแมงเสมอ สองสอง
อือหือ
เอ็มบัปเป้ก็เป็นตัวสำรองนะครับเขาใช้ข้างหน้าเป็นเดมเบเล่แล้วก็ผสมกับเด็กแล้วเอาเอเมรี่ไปเล่นทางขวา
อืม
นะปรากฏว่าก็ไม่ชนะนะครับก็ชัดเจนว่าทางฝั่งของ
เอนริเก้
เอลิเก้เนี่ย
ค่ะ
น่าจะต้องลองแผนเพื่อเพื่ออนาคตไง
อนาคต ใช่ใช่ซึ่งตรงเนี้ยเอ่อเคไลฟี่เขาก็ออกมาพูดด้วยนะ
ว่าชัดชัดแล้วอ่ะ
ประธานเปเชอะค่ะเขาก็เหมือนออกมาหนุนหลังเอนริเก้เพราะเขาบอกว่ามันก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆกับการทำทีม
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะทุกคนก็ต้องมองไปข้างหน้ามองไปกับอนาคตโอเคคือถ้าคุณจะมาเถียงว่าสิ่งสำคัญคืออยู่กับปัจจุบันไปก่อน
อืม
ในเมื่อคุณมีผู้เล่นที่ดีขนาดนี้
อืม
คุณยัง drop เอ็มบัปเป้เป็นตัวสำรองแทนที่จะใช้เขาให้คุ้มกับเวลาที่เหลืออีกไม่เท่าไหร่
อืม อ๋อ
ทำไมถึงมารีบ drop แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเอนริเก้น่าจะคุยกันแล้ว
ชัวร์ครับ
กับท่านประธาน
คือถ้าผู้จัดการทีมเขามอง step เนี่ยเขามองปีต่อๆไปถ้ามันไม่ใช่แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเขาไม่ไม่ต้องเอาลงก็ได้ไง
ค่ะ อืม
ถ้าเราพูดตามตรงถูกป่ะไออย่างตอนนั้นเจอโซเซดัดอย่างเงี้ยถ้าคุณ
ค่ะ
drop แล้วตกรอบอ่ะนั่นนะผู้จัดการทีมรับเต็มแต่นี่ลีกเอิงเขาประเมินสถานการณ์นะว่าบางแมตช์เนี่ยมันต้องลองทดลองทีมที่มันไม่มีเอ็มบัปเป้เนี่ยเปเชจะขาดเหลือตรงไหนถ้าขาดก็ต้องไปซื้อไงก็ต้องไปเพราะว่าจริงๆเขาเพิ่งจะซื้อโคโลโมนี่ของแฟรงก์เฟิร์ตไปราคาแพงมากนะศูนย์หน้าตัวเป้าอ่ะ
อือหือ อือหือ อืม ใช่แต่ว่าก็ไม่ได้แปลกอะไร เพราะจริงๆอ่ะอ่ะอย่างมูอานี่หรือแม้กระทั่งเดมเบเล่เองก็มีโดน
ครับ
drop เป็นสำรองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องรอดูกันไปอีกสักระยะหนึ่ง
อืม
ว่าสุดท้ายแล้วเอนริเก้รวมไปถึงประธานสโมสรเองเนี่ยเขามีแผนยังไง หลังจากนี้ที่จะรับมือว่า
ครับ
พอไม่มีคิเลียนเอ็มบัปเป้ในฤดูกาลหน้าแล้วเขาจะสร้างทีมแบบไหนต่อ
อืม
จากเดิมเนี่ยที่แบบท่านประธานเป้คือหัวใจของทีมมาโดยตลอดใช่ป่ะหลังหลังจากนี้เนี่ยเขาจะบิวทีมให้แบบยึดใครเป็นแกนกลาง
ใช่ แบกอ่ะ ใช่
หรือว่าจะไปกันทั้งหมดไม่เอาแล้วกับ one man show ไม่อยากให้ใครเป็นพระเอกเพียงหนึ่งเดียวแล้วทีมก็คือทีมจริงๆสิบเอ็ดคนจริงๆไม่ใช่ว่ามาเอาใจใครคนใดคนหนึ่ง
อืม อืม
อืม
แต่เชื่อว่ายังไงก็คงต้องซื้อไม่ต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์ก็แต่ต้องซื้อกองหน้าหรือว่ากองหน้ากึ่งปีกอ่ะเพราะไม่นั้นไม่น่าจะพอนะเพราะความหวังเขาไม่ได้อยู่ที่ลีกเอิงไงเขาอยู่ที่
ค่ะ อือหือ
ยูซี
ใช่
แอล
ยู ซี แอล
ใช่
อันนี้ก็น่าสนใจนะคะว่าหลังจากนี้เปเชจะเป็นยังไงกับการที่ครองลีกเอิงครองฝรั่งเศสมาอย่างยาวนานมากๆพอไม่มีประธานเป้และใครจะมาแทน
ครับ ครับ แต่จริงๆปีนี้เอ็มบัปเป้ก็ต้องตั้งตั้งเป้านะถ้าสมมติคุณไปจนถึงแชมป์บิ๊กเอียได้นะคุณก็จบสวยนะ
ค่ะ อื
คว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกใช่ป่ะยังอยู่ในเส้นทางไง
ม ไบเยิร์นจะยอมเหรอไบเยิร์นก็อยากได้นะเอาจริงๆเพราะว่าสถานการณ์ในบุนเดสไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็ ใช่บาเยิร์นมิวนิกก็ต้องถ้าทูเคิลทำสำเร็จก็เหลือเชื่ออีกใช่ไหม
ค่ะ